คุณอาจยังไม่รู้หรือรู้แล้วก็ได้ คนบางคนมักมีเสียงสองกับแฟนเสมอ แต่คุณไม่ต้องห่วงครับ มาติดตามช่องผมหรือรู้จักผม ผมไม่มีเสียงสองกับแฟนแน่นอน ผมแค่พูดไปงั้นแหละ คลิปนี้ก็เป็นคลิปไร้สาระด้วย ก็แค่ลงเพราะว่า เพราะว่ามันถึงกำหนดที่ต้องลงแล้วนะครับ เอ่อเขาเขาแต่งรัตนโกสินทร์กัน เอ่อ ผมจะยุคไทยไปไหมวะ เออขอขอขอเปลี่ยนหน่อยแกแป๊บนึงนะ อืมมาเป็นมวยไทยเลยพี่ใจเย็นไม่ให้ไม่ให้อย่างนั้นเจมมุ่งติ๋ม แอมไทยอ่ะโอ้ โอเคเฮ้ยเจ๋งว่ะ รุ่นใหญ่รุ่นโตนี่ของพี่ปีมนี่ว่ะสวยโสดโอ้สวยนะสวยนะมันขยับตามที่หัวมันขยับด้วยแต่ถ้าซื้อนี่คือผมไม่มีตังค์อะ แฟนผมไม่เปย์ผมอีกด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอออืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทักหาแฟนแป๊บนึงนะ โอเคโคตรเท่นะครับเออ ผมอยากได้อะผมอยากได้อะครับ เอ้ยคิดถึงโอ้โห แต่โอ้ยโอ้ยน่าสงสารน่ะ